ครับคุณผู้ชมครับที่อุบลราชธานีนะครับหลังจากที่คนงานก่อสร้างเนี่ยไปขุดดินอยู่ปรากฏว่าไปเจอไหโบราณอายุน่าจะประมาณ 2,000 ปีนะครับ
โห
ซึ่งในไหเนี่ยก็เก็บกระดูกนะของผู้เสียชีวิตเดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับเป็นภาชนะดินเผาโบราณนะครับที่พบเนี่ยน่าจะเป็นไหนะครับเป็นขนาดใหญ่เลยอยู่ลึกจากผิวดินลงไปประมาณ
ค่ะ
140 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยบรรจุโครงกระดูกมนุษย์โบราณมีอายุไม่ต่ำกว่า 1,500 ถึง 2,000 ปีในโรงเรียนศรีรัตนวิทยาที่อำเภอนาตาลนะครับพื้นที่นี้เดิมชาวบ้านเรียกว่าดอนปู่ตานะฮะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งก็เล่าต่อกันมานะฮะว่าเป็นชุมชนเก่าตั้งแต่ดั้งเดิมจึงเชื่อว่าจุดนี้เป็นพื้นที่ฝังศพของผู้เสียชีวิตปัจจุบันก็เป็นโรงเรียนด้วยจะขลังขนาดไหนนะฮะมีการใส่ไหฝังดินต่อมาพระครูสิริรัตน์พิบาลนะฮะหรือว่าหลวงปู่ดำเข้ามาพัฒนาแล้วก็สร้างอาคารเรียนพระสงฆ์การก่อสร้างก็เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี
ค่ะ
57 นะครับคนงานก็พบภาชนะดินเผาซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลพังเคนได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักศิลปากรที่ 11 อุบลราชธานีใช้รถเครนขนย้ายไหโบราณทั้ง 4 ใบนะครับไปเก็บรักษาที่ศาลปู่ตาใกล้กับจุดที่พบซึ่งก็จะมีคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับเพื่อเตรียมหารือกับท้องถิ่นแล้วก็จะพัฒนาแหล่งนั้นเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนในอนาคตด้วยเนี่ยฮะต้องใช้รถเครนยกขึ้นมาเลยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะเพราะว่าของเก่าแก่
อืม ใช่ นะน่าตื่นเต้นนะไม่แน่ใต้บ้านเราอาจจะมีสมบัติก็ได้นะเป้
ครับ ต้องไปขุด แล้วจะอยู่บ้านยังไง
<laughs> ใช่บางคนก็จะมีอุปกรณ์ไงพวกที่หาโลหะอย่างนี้นะเออเป็นกิจกรรมยามว่างนะลองดูลองดูเออ
อ๋อ
<laughs> อาจจะเจอสมบัติก็ได้อะ